อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ อยากจะพามาที่ร้านนี้ค่ะ ชื่อว่า RATT Café ร้านนี้เป็นสไตล์แบบบ้านบ้านมีโรงคั่วกาแฟ เขาก็จะจัดคัดสรรกาแฟแต่ละชนิดที่เลิศให้เหมาะกับแต่ละคนที่ชื่นชอบคอกาแฟ เรามาคุยกับคุณพงษ์พสุทธิ์เทพสถิตศิลป์คุณต่อสวัสดีนะจ๊ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณต่อคะอ่ะช่วยบอกเราหน่อยสิว่า RATT Cafe ของเธอ ธีมร้านเราเป็นยังไง เมนูอาหารเรา มีเสน่ห์ตรงไหนจ๊ะ
ผมเป็นคนทำธุรกิจเกี่ยวกับกาแฟอยู่แล้วครับมีโรงคั่วก็เลยอยากเปิดคาเฟ่เพื่อที่ว่าจะได้มีสถานที่ให้ลูกค้ามาพบปะเราได้ครับ
ไปเมนูแรกสิคะ
ก็จะเป็นตัว lime soda เอสเปรสโซ่ครับคอนเซปต์ก็คือเราอยากให้ลูกค้าได้ทานกาแฟที่มีความสดชื่นเราก็เลยเอาเมนู lime soda เนี่ยมาผสมกับเอสเปรสโซ่ครับแล้วก็ปรับสัดส่วนให้ไปด้วยกันได้พอดีครับจะมีความเปรี้ยวหวานซ่าของตัวมะนาวโซดาครับแล้วก็จะมีความขมหอมของกาแฟที่เราใส่เข้าไปด้วย
ค่ะ ไปอีกหนึ่งเครื่องดื่ม
อีกตัวหนึ่งครับก็จะเป็นเมนูมัทฉะครับเราจะใช้ชื่อว่า My Time ครับตัวนี้เป็นส่วนผสมของมัทฉะจากเกียวโตครับส่วนผสมอื่นจะมีตัว lemon syrup ครับที่เราปรุงขึ้นมาเองครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวโซดามีตัว honey ครับ
ไปอาหารจานโปรดสิ
ก็เมนูขายดีของเราครับก็จะเป็นข้าวหมู spicy มิโซะครับเราใช้หมูสันคอสไลด์ครับเอามาผัดกับหอมใหญ่แล้วก็คลุกด้วยตัวซอสมิโซะสูตรพิเศษของทางร้านครับ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จปุ๊บเราก็จะโรยด้วยตัวงาแล้วก็ต้นหอมซอยครับ
มาอีกหนึ่งจานอันนี้พาสต้าจ้ะ
ตัวนี้จะเป็นพาสต้า spicy pork ball ครับเราจะใช้เส้นสปาเกตตี้เบอร์2นะครับลวกประมาณ
ค่ะ
al dente ครับเอาลงไปผัดกับซอส spicy ของเราครับก็จะมีความเข้มข้นของตัวมะเขือเทศแล้วก็ความเผ็ดร้อนของเครื่องเทศครับจะโรย top ด้วยชีสเป็นพาเมซานครับ
เราก็ต้องตบท้ายด้วยเรื่องของเค้กจ้ะ
ตัวแรกครับจะเป็นตัวแครอทเค้กครับเค้กสูตรพิเศษของทางร้านเราเหมือนกันครับของเราก็จะมีเครื่องค่อนข้างแน่นมากครับแต่ว่าตัวเนื้อสัมผัสอาจจะนุ่ม
ข้างบนเป็นครีมชีส
ใช่ครับเป็นครีมชีสครับ
และแครอทนี่ทานแล้วได้อรรถรสของแครอทเลย ไปอีกหนึ่งเค้ก
ตัวนี้ก็จะเป็นชีสเค้กหน้าไหม้ครับความพิเศษของเราคือของเราไม่มีแป้งเลยจะมีความเป็นชีสเต็มๆครับตัวคอฟเฟิลคาราเมลแมคคาเดเมียครับตัวนี้เราใช้แป้งครัวซองของทางร้านเอามาหนีบกับเตาคอฟเฟิลครับจะมีความกรอบนอกนุ่มในครับเวลากัดเข้าไปครับมันก็จะมีกลิ่นเนยฟุ้งอยู่ในปากตัวซอสคาราเมลครับตัวนี้เราจะเป็นซอสคาราเมลครับจะไม่ได้หวานอย่างเดียวครับมันจะมีความเค็มปลแรมๆด้วย
ค่ะ โอ้ โอ้ นี่ต้องขอการันตีให้ RATT Cafe เป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน RATT ตั้งอยู่ที่ซอยลาดพร้าว 8 แยก 9-1 หน้าโครงการ L House RATT Cafe ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
ช่วงนี้นะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ RATT Café มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้าสมาชิก AIS บ้างคะ
สำหรับลูกค้า AIS นะครับรับส่วนลด 10%เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านนะครับหรือ Delivery ตรงกับทางร้านตั้งแต่วันนี้ครับถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2566 ครับ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ